มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนอุณหภูมิสูงขึ้น เตือนวันที่2ถึง7กุมภาพันธ์นี้ฝนฟ้าคะนองค่ะ ต้องบอกเลยว่าอากาศแปรปรวนมากนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยนะคะจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น มีหมอกตอนเช้า และยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทางภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 13-18 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภู อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 7-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากบริเวณแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างของภาคนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ